I see your
ว่าแอดชอดอ่ะจะไปบอกเขาล่ะ งั้นผิดคอนเซ็ปต์เลย จุดนี้ก็คือคอรสอนบอลทอนในยามวัยเด็กนะครับ มันขาด คานอดอุ่น มันก็เลย leak โหยหา leak นะรั่ว โหยหา มาอยู่กับที่ leak รั่วอันนี้โหยหา มันรั่วตอนนั้นมันโหยหาตอนนี้ ดีแล้วนะครับที่ แอดชอดไม่ใช่ไปบอกเขาล่ะว่าชอดเขาไม่งั้นมันผิดคอนเซ็ปต์การแอด ปฏิกิริยาความเข้มข้นมันก็จะไปถึงอีกภาษาหนึ่งนะครับโอเคนั้นบอกก่อนว่าชอดก็คือภาสัน ชอดก็คือภาสันแต่ลักษณะของเจียนพูดให้ฟังเป็นภาเสียนนึกออกไหมครับมานิโคชเพราะฉะนั้นอย่าไปพัฒนาให้เป็นควันลัดตันหาด ถ้าเป็นควันลัดตันหาแล้วก็โอ้โหเป็นเลื่อนเลยทีนี้นะครับชีวิตไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับอุตส่าห์อินิชั่นมาได้แล้วมาเจดเป็น มนูเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ห่วงโซ่ที่เป็นสัตว์ประเสงในรูปแบบของเจ้าชุยนะนี่ภาษาเจ้าชุยนะ ฉะนั้นถามว่า คันถามว่าแล้วทันยังไงอย่าไปบอดเขาเด็ดขาดเลยเดี๋ยวแป๊ก นึกออกไหมครับมานิโคช แสดงว่าเขานะครับเขานะเขาไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เขาเราอ่อนด้อย ทางคอรสอน แจ่วออนช เราจะต้องทำแจ่วออนชเพื่อ เพิ่มระดับหรือลดระดับของการที่เรา ต้องการเติมเต็ม เพราะฉะนั้น จงจุดนี้ไม่ใช่แก้ที่เขาแก้ที่เราเข้าใจเราด้วยการ ตีกระจุยเข้าจำให้กระจาย ด้วยทิศทางของตัวนี้คัชบาดิคุช ดิชโดช นี่ เนี่ยคัช ฮึบ เนี่ยคัช เนี่ยคัช สมมติว่าเหนือนเมื่อล้านแล้วมันนั่นพัช แล้วก็โชส ย่อขยุย โชกโชกโชกเสร็จสักพัชหนึ่งนะครับ ก็จะมีใยชื้นข้างในก็จะเป็นคอรสอนแจวฮอนมันก็จะละลาย ละเลียดละเมียดไอคอรสอนบอลทอนที่แอดชอด ตัวแอดชอดเนี่ยนะครับดูซิว่าที่ทันน่ะ มันจะลด หรือเพิ่ม ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางโทรทัศน์อ้อลบไปนี้จะแน่นๆอยู่ชรไม่มาริโคช ไปทันดู ไปทันนะ อย่าไปทำนะ ห้ามทำนะไม่ได้นานให้ทำนะ ไปทันดู ไปดูให้ทัน ดูไม่ทัน มันจะเอาเราไปกิน นึกออกไหมครับมันก็คือในตัวเราที่เป็นคอรสอนบอลทอน แต่ถ้าทันดูมัน ตัวเราเลยครับที่เป็นนอนคอนจะกินบอลทอนเอเค